น้อยจากวังหลวงกำลังจะไปโชว์นะครับ
อ๋ออ๋อ
น้องเพชรน้องเพชรน้องพลอยเดี๋ยวพ่อจะบอก
อ๋อ
เราเป็นนักแสดงเราเป็นหมอลำอะไรที่จะทำให้คุณมีความสุขเราทำเลยนะลูกนะ ออกไปหน้าเวทีแล้วหนูยิ้มเยอะๆนะลูก ยิ้มเดี๋ยวโตมาหนูต้องร้องเพลงนะตอนนี้ร้องยังไม่ได้หนูยิ้มก่อนเลย
จ้า
สวัสดียังไงลูก
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดียังไงลูกสวัสดียังไงสวัสดียังไงค่ะ
อ่า ค่ะ อย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วย
หนูต้องโบกมือโบกมือทักทายพี่ๆย่าๆหน้าเวทีด้วยวันนี้มาไกลเลยนะครับ
นี่ไงเก่ง ไปแล้วไปแล้ว
เก่งมากเลย
โอ้โห
โอ้ยพ่อเหนื่อยไหมพะนะ
พ่อนี่คืออะไร
พ่อเหนื่อยไหมพะนะกูน้ำตาออกเลย
อาจารย์ นี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อเหงื่อพ่อออกไงหนูเช็ดให้พ่อ
ผมเหงื่อพ่อ ร้องเพลงพ่อเหนื่อยไงหาเงินซื้อนมให้หนู เนี่ยยายแตนเนี่ยก็ซื้อนมให้หนู
จะคือลงให้ดีนะ
ทุกคนต้องทำงานนะเพื่อนหนูนะ
เช็ดให้พ่อ
เราลงให้อาคารมาหน่อยนะ
หนูต้องน่ารักนะ
เช็ดให้ออกนะลูก
ต้องเติมพลังให้พ่อกับแม่ให้ยะ
อาจารย์ขอที่ช่วยแล้ว
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้
ป้าจังไหนยังหูจักว่ามาพ่อเหนื่อยไหมเช็ดเช็ดเช็ด
เอาเช็ดลูกโอ้ยเช็ด โอ้ยโอ้ยมัน
คำคูณเด้อ
ไม่ออกเลยไม่ออกเลย
เอาเช็ดใหม่เช็ดใหม่
ฮะ
ไปไหม
พ่อเหนื่อยไหมพะนะ อีหลีเป็นเงิน
เก็บเช็ดข้างก่อน
ฮิวใจให้พ่อกับแม่นะลูกนะ
เค
กับยายแตนนะ ต้องบอกแม่อะไรแม่สู้ๆพ่อสู้ๆยายแตนสู้ๆ
ออกแล้วออกแล้ว ตามดู
โอ้โห
อ่า
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
หมดแล้ว
เก่งจังเลยขอให้หนูน่ารักแบบนี้ตลอดนะ
อาจารย์น้องดิ
ครับน้องเพชรขอให้หนูน่ารักแบบนี้ตลอดสัญญากับพ่อก่อน โอเคสัญญา
อะไรอ่ะ
ฮะ เสียงแม่มด เอาสัญญากับพ่อก่อน
อาจารย์เจ็บไม่หมด
ไป เสียงแม่มด มากอดกันก่อน
มีโชคมีโชคด้วยนะ
โอ้กอด แต่งตัวสวยเลยไม่มีใครสวยเท่าลูกอีกแล้ว ในโลกนี้
ถึงห้า
คิดถึงมากไหม
แม่
รักไหม
รัก
รักพ่อไหม
และพ่อ
รักแม่ไหม
และแม่
รักแค่ไหน
แล้วก็พ่อ
ฮะ
และเคแผล
รักเท่าไหน รักเท่าไหน
เย็บแม่
รักแม่เท่าไหน
แล้วแผล
เท่าฝา
แล้วแผลจะไปติด
หนูไม่ต้องเขินหรอก เขินทำไม
นั่นคือเธอ
เขินพ่อ <laughs> หนูเขินพ่อเขินทำไม
พ่อนี่คือ
รักพ่อก็ไม่ต้องเขินพ่อ
พ่อนี่คืออะไรอ่ะ พ่อนี่คืออะไรอ่ะ พ่อเสียงดังไหม
เสียงดัง
พี่เปิดเสียงดังไหน ไหน
เดี๋ยวพ่อแต่งเนื้อก่อนนะ พ่อจะไม่ทัน
เขาไม่ถึงร้องเพลงหรอ
ใช่พ่อร้องเพลงนี่2 ทุ่มเนี่ยพ่อต้องขึ้นเวทีแล้ว
ใช่พ่อ พนิตา แม่ เจ็บไหม
หนูแต่งให้
แม่หนูแต่งให้
หนาคือแม่แต่รูปนี้ไหม เป็นหนา หนาม่นๆคือแม่แท้ <laughs> บอกแม่เมมปาก
ทำงี้เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่เลือกต่อไปอ่ะค่ะ
พี่พลอยอยู่ไหนพี่พลอย
ปล่อยง่วงนอน
พี่พลอยนอน
ไปนอนหน่อยรถ
หนูล่ะ หนูนอนอยู่หนูนอนมาแล้วใช่ไหม
ทำไมแต่งหน้าได้ดำอย่างนี้อ่ะลูก
ตาเป็นกับตาเอง
ใครทำให้อ่ะ
หนูทำเอง
หรอ ใช้เครื่องสำอางใครอ่ะ
ทำไมพ่อ
กินข้าวยัง
ยัง รอกิน
นางล่าง
แกงน้ำมันสม
พ่อล้าง
พ่อล้าง
พ่อล้างตา
พ่อล้างตา
พ่อล้างตายายแต่งแล้วหนูล้างตาพ่อไม่ได้ล้างตา
แมลงกับยุงเยอะมากเลยในรถ
ในรถมันมีเกม
ตู้
รถตู้เรา
เลย
เปิดกระจกไว้ก็ได้
อืม อืม อันนี้เมื่อกี้เปิดเอาของมาให้เขาไปในรถผมค่อยนอน
พ่อวางวางจีงูด้วย
เมื่อนั้นไปล้ำเนี่ยโอ้ยยุงหามขนาดถึงเวทีฟอนอยู่มันก็กัด
เอ๊ะ เอ๊ะ
อยู่เอียงก่อน อยู่ โคราช
แม่เอาที่ช่วยหนูหน่อย
โอ้ยใส่คักนะ โอเคค่ะมันเปื้อนเหรอ
มันเป็นค่ะ
เช็ดดีๆค่ะ
เช็ดเอากระดาษเปียกเช็ดก็ได้นะลูกนี่ไงมันไม่ออก
หน้าพ่อเลยอ่ะ ทำไงอ่ะ
โดนหน้าพ่อเลยอ่ะ เช็ดออกให้พ่อสิ
เช็ดชิ ออกไหม
เอ้า
ล้างไม่ออกเลย
ไม่ออกเลย
อ้าวแม่ทำไงอ่ะ
ถามมันไปขายมะขามสนุกไหมสนุกกันมา
แม่นอนคนเดียวเหรอ พ่อไปไหนอ่ะ แม่โทรหาพ่อสิ เขาก็เลยโทษดิ
พ่อรับ
พ่อถ้านอนหลับแล้วไม่บังสิ
9 โมง โอเพิ่นมาตอน9 โมง 10 โมงติ
มันเจ็บเนาะ อย่างนั้น
10 โมง
หนูคอไก่ มันยิงนี่ก็เจ็บค่ะ
อะไรนะกินลิปสติก
ลู กจะกลับยังไงหรือตัวเองจะกลับอยู่
เขาจะกลับ
พ่อพรุ่งนี้พอดีเลยพ่อพาไปเดินเที่ยวงานช้างนะไปดูงานช้างไปดูเขาแห่ช้างอ่ะพรุ่งนี้อ่ะ
ใช่พ่อ
เขาแห่กี่โมงไม่รู้หรือมีการแสดงกี่โมง เดี๋ยวต้องถามข้อมูลก่อน
พ่อ พ่อรู้พ่อ พ่อช้างเต้น
จ๋า อะไรนะลูก
ช้างเต้น
ช้างเต้นอ๋อเออใช่ ช้างเต้นอยู่
ช้างเต้นได้ไหม
งานช้างอ่ะ
นางช้างเต้นอ่ะ
ใช่เดี๋ยวพ่อพาไปดูเลย
พ่อไปดู
ไม่เอาผ้าพันคอมาให้กับเสื้อกันหนาว
ครับ
แล้วพ่อมันเป็นลิขสิทธิ์พ่อ
ใช่
ใส่รองเท้าให้พ่อดูหน่อยเนี่ย
มันเป็นลิขสิทธิ์ค่ะพ่อ